สวัสดีค่ะวันนั้นค่ะวันนี้จะมารีวิวนิยายเรื่อง เรื่องนี้ค่ะ ภารกิจห้องสมุดของคนเกลียดการอ่านค่ะ นี่หน้าปกน่ารักมากแล้วเขาก็แถมอันนี้มาด้วยนี่โปสการ์ดค่ะ โปสการ์ดลายหน้าปก นี่ข้างหลังเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ที่คั่นหนังสือก็ลายหน้าปกเหมือนกันค่ะ น่ารักมากๆน่ารักแบบน่ารักมากๆหอม หอมด้วย <laughs> โอเคมาเข้าเรื่องย่อกันเลยค่ะ คือตัวเอกของเรื่องเนี่ยชื่ออาราสกะโคจิ อาราสกะโคจิเนี่ยเขาเป็นพระเอกใช่ไหมเขาอยู่ชั้นม ห้า แล้วโรงเรียนเนี้ยโรงเรียนที่เขาอยู่เนี่ยเป็นโรงเรียนที่บังคับให้ทุกคนเนี่ยต้องเข้าร่วมกิจกรรมชมรมค่ะ ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมชมรมเนี่ยก็ขอให้เข้าเป็นคณะกรรมการนักเรียนหรืออะไรสักอย่าง ส่วนตัวอิตาพระเอกเนี่ยอยากกลับบ้านเร็วๆไงเป็นคนที่แบบขี้เกียจเข้าร่วมกิจกรรมแล้วก็ไม่ได้สนใจชมรมไหนเป็นพิเศษ เขาก็เลยคิดว่าสมัครเป็นกรรมการห้องสมุดดีกว่าเพราะว่าอย่างน้อยก็ได้กลับบ้านเร็วอะไรอย่างงี้ พอวันแรกเนี่ยก็จะมีพวกปฐมนิเทศคณะกรรมการห้องสมุดใช่ป่ะคะพอทุกคนมานั่งล้อมวงกันเสร็จแล้ว ก็อาจารย์เขาก็จะให้ทุกคนเนี่ยขึ้นลุกขึ้นมาแนะนำตัวว่าชื่ออะไรหนังสือที่ชอบอ่านที่สุดคืออะไรอะไรเงี้ยก็นางอาราสกะเนี่ยเนื่องจากไม่ได้สนใจหนังสือตั้งแต่แรกแล้วเขาก็ลุกขึ้นบอกว่าผมชื่ออาราสกะโคจิหนังสือที่ชอบไม่มีเพราะว่าไม่ได้ชอบอ่านหนังสือไม่ห้าวไปเลยห้าวแบบห้าวเลยอะแล้วก็อาจารย์เนี่ยเขาก็เลยแบบว่าเด็กคนนี้น่าสนใจนะก็เลยบอกว่าให้เธอเนี่ยอยู่ก่อนนะคะหลังเลิกเรียนเนี่ยอยู่ก่อนพอหลังเลิกเรียนปุ๊บอาสกะก็มานั่งรออาจารย์บอกว่าเอออาจารย์มีเรื่องอะไรจะคุยกับผมเหรอครับอะไรอย่างงี้อาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์เนี่ยทำวารสารห้องสมุดอยู่แต่คิดว่าจะให้เธอทำให้หน่อยไอ้พระเอกก็งงดิแบบก็ผมบอกแล้วไงว่าไม่ได้ชอบอ่านหนังสือแล้วไม่มีหนังสือที่ชอบด้วยจะให้ทำวารสารห้องสมุดได้ไงครับอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็บอกว่าก็เพราะว่าเธอไม่ชอบอ่านหนังสือไงเพราะว่าวารสารห้องสมุดเนี่ยอยากจะให้แบบว่าคนที่แบบไม่ได้ชอบอ่านหนังสือไม่ได้แบบสนใจหนังสือเป็นพิเศษเนี่ยเข้ามาอ่านหนังสือดูสิเข้ามาห้องสมุดดูสิอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะได้มุมมองจากคนที่ไม่ได้ชอบอ่านหนังสือแบบเธอเพราะงั้นเธอทำให้หน่อยสิ อีพระเอกก็แบบ อะไรเนี่ยคือแบบโวยวายโวยวายแบบคือผมไม่ได้ชอบอ่านหนังสือคือผมแบบเอออ่ะอาจารย์ก็เลยบอกว่าอ่ะถ้าเกิดเธอแบบโวยวายมากนะเดี๋ยวอาจารย์ให้ตัวช่วยละกันก็เลยหันไปหันมาหันไปเรียกน้องนางเอกขึ้นมาอ่ะน้องนางเอกก็คือคนนี้ชื่อฟูจิโอะโฮตารุค่ะน้องฟูจิโอะเนี่ยก็เป็นคนที่เป็นหนอนหนังสือมากคือแบบชอบอ่านหนังสือชอบตัวอักษรมากคือแบบเธออ่านหนังสือทุกเล่มในห้องสมุดอะไรเงี้ยก็บอกว่าให้มาช่วยอาราสกะทำวารสารห้องสมุดหน่อยเนื่องจากเธอเนี่ยไม่ได้ปฏิเสธใครปฏิเสธคนไม่ค่อยเป็นอะไรนะเธอก็เลยยอมทำวารสารห้องสมุดกับอาราสกะเอ่อตอนอ่านอยู่เนี่ยจะได้กลิ่นอายของเฮียวกะค่ะรู้จักเฮียวกะปะคะมันชื่อภาษาไทยว่าปริศนาความทรงจำค่ะเรื่องราวเกี่ยวกับโอเรกิโฮทาโร่ที่แบบว่าอยู่ในชมรมวรรณกรรมแล้วก็ทำกิจกรรมชมรมวรรณกรรมร่วมกับเพื่อนๆคนอื่นอะไรเงี้ยก็แล้วก็สืบคดีประจำวันใช่ป่ะคะเรื่องนี้ก็คล้ายๆเลยค่ะแต่ว่าพระเอกไม่เหมือนกัน ด้วย character ของเรื่องนี้มันไม่เหมือนกันแล้วก็ setting ทุกอย่างมันไม่เหมือนกันแต่ว่ามันแค่มีกลิ่นอายแบบว่านิยายที่แบบเออ slice of life แบบ coming of age ตัวเอกก้าวข้ามผ่านอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกันทำนองนั้นค่ะแล้วคนที่ไม่ชอบหนังสืออย่างอาราสกะคุงเนี่ยพอได้เข้ามาทำกิจกรรมห้องสมุดมากๆทำวารสารห้องสมุดเนี่ยอีวารสารห้องสมุดเนี่ยมันจำเป็นจะต้องหาคนมารีวิวหนังสือให้ใช่ไหมคะเขาก็จะไปขอให้รุ่นพี่ที่เขารู้จักในชมรมศิลปะแล้วก็ไปขอให้เพื่อนสนิทก็ไปขอให้อาจารย์ห้องชีววิทยาเนี่ยรีวิวหนังสือให้หน่อย
อันนี้ขออัดเสริมหน่อยค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าไอ้ที่เราพูดไปเนี่ยเราลืมพูดถึงสามคนนี้เหรอเนี่ยอะไรอย่างงี้เราก็เลยมาอัดเสริมนะคะ คือตอนแรกเนี่ยมันมีตัวละครสามตัวใช่ป่ะคะที่เราพูดถึงแปลว่าพระเอกเขาให้เขียนรีวิวให้หน่อยอะไรเงี้ย คนแรกเป็นรุ่นพี่รุ่นพี่ชมรมศิลปะ แต่ว่ารุ่นพี่คนนี้มีความน่าสนใจตรงที่เขายอมเขียนรีวิวให้อาราสกะก็จริง แต่ว่าเขาเนี่ยรู้สึกมีความรู้สึกผิดอะไรบางอย่างกับอาราสกะอยู่ค่ะ เขาแบบน่าสนใจมีความแบบเอ้ยสองคนนี้ไม่ต้องมีความหลังอะไรกันแน่ๆเลย แล้วฟูจิโอะเนี่ยพยายามถามเรื่องนี้กับอาราสกะ แต่ว่าอาราสกะก็รู้สึกอึดอัดใจที่จะบอก น่าสนใจปะคะ น่าสนใจเนาะ ส่วนคนที่สองคือเพื่อนสนิทของเขา เพื่อนสนิทที่เขาบอกว่าไม่สนิทจริงๆก็คือสนิทกันนั่นแหละ ก็ส่วนคนนี้จะเป็นคนที่เขียนรีวิวเพราะว่าอยากจะเขียนรีวิวให้สาว คือ เรียนวรรณกรรมอันนี้ในห้องเรียนแล้วเขาอะชอบขึ้นมารู้สึกว่ามันตรงกับชีวิตเขาจังเลยนะ แต่ว่าเขายังอ่านไม่จบนะคะ สามคนนี้เขาก็เลยมาช่วยกันเขียนรีวิวอันนี้ขึ้นมาแล้วก็เกาให้ว่าแบบเออตัวละครตัวนี้มันตรงกับชีวิตเขายังไงแล้วเขาเนี่ยสามารถเดินไปทางไหนได้บ้างเพื่อแก้ไขสิ่งที่ตัวละครตัวนี้ทำไม่ถูก แต่ว่าตัวเขาเนี่ยจะทำให้มันถูกต้องอะไรเงี้ย ส่วนคนสุดท้ายเนี่ยคืออาจารย์วิชาชีววิทยาค่ะ คนนี้น่าสนใจมาก คนนี้เนี่ยที่ น่าสนใจที่สุดเลย คือแบบเป็นอาจารย์ชีววิทยาใช่ป่ะที่ชอบทำตัวอย่างทดลองสัตว์นู่นนี่นั่น แล้วก็ชอบเล่าเรื่องผีให้นักเรียนฟัง นอกจากจะชอบเล่าเรื่องผีแล้วก็ยังเป็นคนที่แบบว่าเกี่ยวข้องกับรุ่นพี่นะ เกี่ยวข้องกับนักเรียนคนนั้นคนนี้เกี่ยวข้องไปหมดเลยอะไรเงี้ย แล้วคนคนนี้จะเขียนรีวิวให้อาราสกะค่ะ ซึ่งอาราสกะเนี่ยจะเข้าไปไขปริศนาว่าอีอาจารย์คนนี้มันเป็นใครกันแน่นะ มันเป็นอะไรกันแน่นะอะไรเงี้ย น่าสนใจค่ะ เรื่องที่เราอัดเสริมก็มีประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ไปฟังกันต่อเลยค่ะ
การเขียนรีวิวเนี้ยจะนำไปสู่ปริศนาบางอย่างที่เคยเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนในโรงเรียนนะคะ เออ ความน่าสนใจมาอยู่ตรงนี้ แล้วแบบ เออ เขาเขียนโคตรดีเลยเว้ย แล้วตัว character ของพระเอกเนี่ย น่าสนใจ คือแกเวลาเขาเขียนบรรยายในเล่มใช่ป่ะ มันจะมีความแบบ ความคนที่มันไม่ชอบอ่านหนังสือแล้วมันมาอ่านหนังสือ มันจะมี เอ้ย เสียงอะไรรอบข้างมันก็ดังไปหมดเลยว่ะ แบบเสียงฝนตกดังมากๆเลย เสียง ขีดประตูเขียนเสียงพลิกหน้ากระดาษของคนข้างๆ เสียงนู่นเสียงนี่แตกออกเป็นสีๆ อะไรอย่างเงี้ยมันแบบเออมันดีมากเลยอะแล้วพอแล้วเขาอะปูเรื่องปูพระเอกมาได้ดีมากคือแบบ เรื่องนี้มันเขียนใน point of view ของพระเอกใช่ปะคะแล้วเวลาพระเอกมันสืบสวนไปผิดทางเราก็จะรู้สึกว่าแบบ เชี่ยกูผิดด้วยแล้วก็เวลาพระเอกมันสืบสวนมาถูกทางเราก็รู้สึกว่า yes เป็นไงล่ะอะไรเงี้ยเราก็จะดีใจไปกับตัวเองค่ะแล้วคือมันมีแบบความบางอย่างของพระเอกที่มันแบบเฮ้ยมันโคตรดีเลยเราแล้วเราอะชอบมากเลยที่เขาทิ้งปมอันนี้เอาไว้คือเราไม่ค่อยเห็นตัวเอกในอนิเมะหรือนิยายเรื่องไหนที่แบบว่ามีอาการผิดปกติทางนี้แล้วเราเราชอบมากเลยอะเราเคยฟัง WiTcast เรื่องนี้ใช่ไหมคะเราเพิ่งเห็นคนที่แบบเขาเขียนบรรยายออกมาได้ที่มันเป็นแบบนี้จริงๆแล้วมันแบบเฮ้ยมันดีมากเลยเว้ยเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยกดไปฟังต่อได้เลยนะส่วนน้องนางเอกเนี่ยฟูจิโอะโฮตารุใช่ไหมน้องโฮตารุเนี่ยเขาเป็นคนที่เขาชอบอ่านหนังสือเขาแบบเป็นหนอนหนังสือเลยเขาใส่แว่นหนาเตอะแล้วเขามีหน้าม้าหนาๆเวลาคุยกับคนอื่นเนี่ยเขาจะไม่มองหน้าเลยเขาจะก้มหน้าไว้หนังสือเนี่ยเป็นสิ่งที่เปิดมุมมองใหม่ๆให้เขาให้แบบให้ที่ปลอดภัยแก่เขาอะไรเงี้ยแบบว่าเวลาไม่ชินกับคนแปลกหน้าเวลาคนที่ไม่ได้สนิทเนี่ยเข้ามาคุยด้วยก็จะสะดุ้งขนาดตอนแรกพระเอกเข้าไปคุยด้วยยังยากเลยค่ะแต่ว่าตัวละครตัวนี้จะพัฒนาขึ้นค่ะจะแบบดีอะแล้วแบบสองคนนี้คือคนที่มันแตกต่างกันสุดขั้วเนี่ยพอมาอยู่ด้วยกันใช่ปะน้องฟูจิโอะเขาจะมีปัญหาบางอย่างของเขาซึ่งอาราสกะเนี่ยเขาเห็นแล้วล่ะถึงปัญหานะนะแต่ว่าเขาอะอยากจะให้น้องฟูจิโอะเนี่ยก้าวข้ามมันได้ด้วยตัวเองเขาก็เลยจะขออยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นแรงผลักดันให้เขาจะช่วยเท่าที่ช่วยได้แต่จะไม่ยื่นมือเข้าไปยุ่งเด็ดขาดเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ฟูจิโอะต้องทำด้วยตัวเองเขาต้องยืนหยัดด้วยตัวเองอะไรเงี้ยพระเอกก็จะมีความเข้าใจตรงนั้นค่ะส่วนนางเอกเนี่ยเขาจะมอบมุมมองใหม่ๆให้กับพระเอกในเรื่องของหนังสือแบบว่าหนังสือเล่มนึงเนี่ยคนอ่านคนเดียวกันอาจจะตีความไม่เหมือนกันนะมันเกี่ยวโยงกับชีวิตเขาหรือเปล่าเขามีความเข้าใจในตรงนั้นแค่ไหนเขาตีความหนังสือเล่มนี้ออกมาได้ยังไงมันต่างกันไปหมดเลยนะอะไรเงี้ยคือนางเอกเนี่ยก็จะช่วยเปิดโลกใบใหม่หลายๆใบให้กับพระเอกค่ะอืมก็นะสองคนนี้ก็จะมีความเข้ากันอะไรแบบนั้นมากๆส่วนตอนจบเนี่ยความสัมพันธ์ของสองคนนี้ยังไม่ได้ไปในเชิงโรแมนติกแต่ว่าเราคิดว่ามีการพัฒนาต่อได้ถ้าเกิดใครแบบว่าดูใน ไอ จี Story เรานะเราก็จะให้คะแนนเรื่องนี้ไว้ว่าสิบเต็มสิบชอบมากชอบแบบชอบ ถ้าเกิดใครชอบเรื่องอะไรทำนองนี้ก็อย่าลืมไปหาอ่านกันนะคะเป็นเรื่องที่แบบว่า feel good มากแล้วแบบว่ามี character development ที่ดีได้รู้เกี่ยวกับวรรณกรรมแล้วก็มุมมองของคนอ่านหนังสือมากมายบางคนก็เขียนรีวิวเป็นแบบว่าจดหมายรักบางคนก็เขียนรีวิวเป็นอย่างงู้นอย่างนี้สำหรับคนที่ชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วเนี่ยอ่านแล้วก็จะเหมือนว่าเหมือนได้เพื่อนเพิ่มค่ะอืมส่วนคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือก็ลองอ่านดูได้เหมือนกันนะคะเพราะว่ามันไม่ได้อ่านยากเลยมันเป็นแบบว่า เป็นเรื่องที่อ่านง่ายมากๆแล้วก็สนุกอ่านแล้วก็จะสนุกเพลิดเพลินดีก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะบ๊ายบาย